ตอนนี้ก็ยืนอยู่หน้าโรงเรียนทุ่งมหาเมฆ ไปลูกไปเดินไป เดินไป เดินเดินเดิน น้องคิดเดินเร็วๆ หวัดดีคุณครูด้วยนะครับ อย่าลืมนะ ทำยังไงทำยังไง สวัสดีครับ
มองไปเลย
ดูน้องคิดจะไปหวัดดีคุณครู โอ้โหไปแล้ว สบายดีครับสบายดีครับ มาดูน้องคิดเนี่ย น้องคิดใส่ชุดไทย น้องคิดใส่ชุดไทยหล่อไหมครับ ทำไมกินซ่อนอย่างนั้นลูกกินมาม่ากินดีๆสิ สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้ว สวัสดีครับเป็นไหม โอ้ยไหว้ด้วยสิ สวัสดีครับท่านผู้ชม น้องคิดกินมาม่า จะไปโรงเรียนใส่ชุดไทย <laughs> ใส่ชุดไทยกินมาม่า ชุดไทยเลยชุดลีเกลูก
ถ่าย
ชุดไทย นึกว่าลีเก ให้ดูน้องวินหน่อยอ๋อน้องวินทำอะไรเนี่ยเบอร์11เนี่ย ดูโทรศัพท์เดี๋ยวสิ
นี่เบอร์19เลย
เบอร์11 11อุ้ยใครตด <laughs> ยินินหันหน้ามาเลยลูกหันหน้ามาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยโอ้ย อาบน้ำหรือยัง
อาบน้ำ
ทำไมน้ำมูกเต็มเลยลูก
เขาไม่ถ่ายแว่นที่คิดไป
อ๋อ เอากินกิน ดูน้องคิดจะกินมาม่านะ กินลูกชิ้นนะลูก กินเร็วๆกินเร็วๆว้าว อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อย <laughs> มาเร็วกิน กินมาม่าแล้วน้องคิดกินมาม่าครับ ดูสิ
หยุด
อร่อยไหมครับ กินเยอะๆกินเร็วๆสายแล้วสายแล้ว กินเร็วๆสายแล้วลูกสายแล้ว
กินนั่งกินนอนกิน ชงเชื่อไปด้วยนะ
ตอนนี้งานเข้าอ่ะ ตอนแรกพ่อใส่กางเกง ชุดไทยให้สิคิดใส่กับหน้ากับหลังใส่ไม่ถูกข้าง แม่ดำเปลี่ยนให้ใหม่เนี่ย พ่อไม่รู้เนาะว่าตรงไหนเป็นข้างหน้าข้างหลังเนี่ยโอ้โห งานเข้าเลย กินข้าวเสร็จแล้วก็นั่งดูโทรศัพท์ กับน้องวิน น้องคิดเป็นพี่น้องวินเป็นน้อง น้องวินเสื้อเหลืองน้องคิดใส่ชุดไทย ตอนนี้พร้อมแล้ว เอาทำดีๆทำดีๆลูกทำดีๆ ตอนนี้พร้อมแล้วจะขึ้นรถจักรยานไปแล้ว พร้อมจะไปโรงเรียนแล้ว ตอนนี้ก็พาน้องคิดมาฮอดโรงเรียนแล้วเนี่ย ฮอดโรงเรียนทุ่งมหาเมฆแล้ว ขี่จักรยานมา ทางเข้าโรงเรียน โรงเรียนทุ่งมหาเมฆ ตอนนี้ก็ยืนอยู่หน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียนทุ่งมหาเมฆ ไปลูกไปเดินไป เดินไป เดินเดินเดิน น้องคิดเดินเร็วๆ หวัดดีคุณครูด้วยนะครับ อย่าลืมนะ ทำยังไงทำยังไง สวัสดีครับ
มองไปเลย
ดูน้องคิดจะไปสวัสดีคุณครู โอ้โหไปแล้ว ตอนนี้ก็ส่งน้องคิดเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะได้เวลา ไปทำงานของเขยภูไทแล้ว ส่งหอดโรงเรียนทุ่งมหาเมฆแล้ว ก็ ไปทำงานต่อไปทำงานอยู่ข้างโลตัสล้างรถทำงานล้างรถครับ ถ้าได้ก็ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้ คลิปนี้ก็ขอลาจบแค่นี้ก่อนพบกันคลิปหน้าครับ